Bimota Tesi one D ที่สุดแห่งนวัตกรรมการออกแบบ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Thailand Motorcycle News ที่หลงใหลในโลกแห่งนวัตกรรม และดีไซน์ของรถจักรยานยนต์ วันนี้ผมขอเสนอเรื่องราวของรถรุ่นหนึ่ง ที่เข้ามาพลิกโฉมวงการ และตั้งคำถามกับโครงสร้างที่เราคุ้นเคยกันมานาน นั่นก็คือ Bimota Tesi วัน D ครับคำว่า Tesi ในภาษาอิตาลีมีความหมายว่า วิทยานิพนธ์ หรือ The Thesis ซึ่งสะท้อนเจตนารมณ์ของผู้สร้างอย่างชัดเจนว่า รถคันนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพียงเพื่อขับขี่ แต่เพื่อพิสูจน์ทฤษฎีและนวัตกรรมใหม่ในการควบคุมรถจักรยานยนต์ หัวใจหลักที่ทำให้ Tesi เป็นที่จดจำคือ ระบบบังคับเลี้ยวแบบพิเศษที่เรียกว่า Hub Center Steering เอช ซี เอส โดยปกติแล้ว รถจักรยานยนต์ทั่วไปจะใช้โช้คหน้าในการทำหน้าที่รองรับน้ำหนัก และเป็นแกนนำในการเลี้ยว แต่สำหรับ Tesi แล้ว หน้าที่ทั้งสองนี้ถูกแยกออกจากกันอย่างเด็ดขาด ข้อดีที่โดดเด่นของ เอช เอส ซี คือการมอบความเสถียรที่ยอดเยี่ยม และคุณสมบัติในการต้านแรงยกของส่วนหน้า Anti-Drive ได้อย่างยอดเยี่ยม ขณะทำการเบรกอย่างรุนแรงทำให้สามารถรักษาองศาในการเข้าโค้งได้อย่างแม่นยำ และมั่นคงกว่าระบบทั่วไป อย่างไรก็ตาม โดยความซับซ้อนทางวิศวกรรมที่สูง ระบบ เอช ซี เอส จึงต้องการการตั้งค่าที่พิถีพิถัน และการบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ประสิทธิภาพการควบคุม อยู่ในระดับสูงสุดอยู่เสมอครับ Tesi เป็นโปรเจกต์ที่มีมายาวนาน เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ผ่านการทดสอบและการพัฒนาเครื่องยนต์มาหลากหลายรูปแบบ ก่อนที่รุ่นผลิตจริง จะถูกเปิดตัวในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ในชื่อ Bimota Tesi วัน D รถรุ่นนี้เลือกใช้เครื่องยนต์ V-Twin ขนาด แปดร้อยห้าสิบเอ็ด ซีซี อันทรงพลังจากดูคาตี้เป็นขุมพลังหลัก ก่อนที่จะได้รับการพัฒนาจากทีม Bimota เอง ด้วยการเพิ่มช่วงชัก จนมีปริมาตรกระบอกสูบที่ เก้าร้อยสี่ ซีซี และผลิตรุ่นถัดมา เช่น วัน ดี เก้าศูนย์หก และ วัน ดี เอส อาร์ ซึ่งในรุ่น เอส อาร์ นี้มีกำลังสูงถึง หนึ่งร้อยสิบสาม แรงม้า และสามารถทำความเร็วสูงสุดถึง สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือเป็นสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมมากในยุคนั้นครับ สรุปได้ว่า Bimota วัน ดี ไม่ได้เป็นเพียงรถจักรยานยนต์ แต่เป็นสัญลักษณ์ของการไม่หยุดนิ่งทางความคิด เป็นความก